เชฟจอมหอมครัวนี้มาสอนทำวุ้นแตงโมครับ กินดับร้อนคลายร้อนกันนะครับ วันนี้เด็กๆมาที่บ้าน ผมเลยจะทำวุ้นแตงโมให้กินครับ หวานฉ่ำชื่นใจแน่นอนครับ มีวัตถุดิบไม่เยอะเลย
เอาแค่อย่างนี้ดิ
เริ่มด้วยนำแตงโมมา1ลูกนะครับ ผ่าครึ่ง แล้วผมก็จะควักเนื้อเขาออกมานะครับ นำเนื้อแตงโมไปใส่ในเครื่องปั่นนะครับ เริ่มปั่นกันเลยครับ นำน้ำแตงโมที่ปั่นแล้วเนี่ยนะครับ มากรองด้วยผ้าขาวบางอีก1ทีนะครับ เชฟจะใช้น้ำประมาณ1ลิตรนะครับ น้ำแตงโมที่ปั่นเสร็จแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 3 ช้อนโต๊ะครับ ผงวุ้นอีก1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ เทน้ำแตงโมของเราลงในแตงโมเหมือนเดิมเลยครับ แต่คราวนี้ผมจะกรองด้วยตะแกรงอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้ สังเกตดูครับ วุ้นจะเซ็ตตัว แล้วนำออกมาหั่นเลยครับ โอ้ น่ากินแล้วครับ ว้าว เย็นฉ่ำชื่นใจแน่นอนครับ